นี่เลยครับทุกคนทุกคนชอบถามว่า
<laughs>
กบป๊าป๊าซื้อลูกพันธุ์มาจากที่ไหน ไหนขอดูป้ายชื่อสถานที่ซื้อหน่อยค่ะ
นี่
นี่ซื้อมาจากกรมประมงนะคะ ศูนย์พัฒนาเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงที่ท่าม่วงกาญจนบุรี ราคาตัวละ
อันนี้ตัวละบาทลูก
บาท
อันนี้ไซส์เล็ก แล้วแต่ไซส์ ไซส์เล็กก็บาทหนึ่ง แล้วแต่ถ้ามันโตขึ้นมาก็บาทห้าสิบสองบาท
เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนที่เขาโตขึ้นมาเขาจะตัวขนาดไหน
เออว้ายเป็นกองเลย
ตัวเบบี
เบบีเลยโอ้ย มันทำท่าจะกัดกันกินกันซะแล้ว
แต่ว่าน้องเขาชอบกัดเพื่อนนะคะ ถ้าตัวเล็กกว่ากันเยอะๆเนี่ยไม่ได้ต้องคัด อย่างรอบที่แล้วที่เราเอามา เราต้องมาคัด คัดแยกเป็นสองไซส์
แต่อันนี้ตัวมันค่อนข้างค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเดี๋ยวดูอีกทีนึงเราแยก
แต่ว่าถ้าเขาตัวห่างกันเยอะอะต้องระวัง เดี๋ยวเราจะได้กบสี่ขา
กบหกขา <laughs> สองตัวมีหกขา
เอ้ยหกขาสิ น้องกินเพื่อนไปด้วย อันนี้ก็ตัวละบาทนะคะ
ตัวละบาท
เราเลี้ยงได้ใหญ่ที่สุดของเราอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเก้าขีดกว่าๆก็คือเกือบโลแต่ไม่ถึง
ยังไม่ถึงโล เก้าเก้าจุดหกเท่าไหร่
เก้าขีดนิดๆอ่ะ
เก้าจุดหกห้าหรือจุดหกครับ
ใช่ไม่ถึงโล
ฝนตกเลย ตกทำเลยยัง
พวกนี้จะเป็นกบนาผสมกับบูฟร็อกนะคะเป็นลูกผสมเนาะ
บูฟอกบูฟอก
ถ้าว่าไม่ใช่ลูกผสมเขาก็จะไม่โตเท่าไหร่ มันจะไม่โตขนาดที่เรา
ใช่ใช่มัน
ที่เราเห็นนี้
มันจะโตไม่ค่อยดี เป็นลูก
น้องกินอาหารเม็ดนะคะ เราเลี้ยงกับอาหารเม็ดเนาะ
เลี้ยงกับอาหารเม็ด อาหารใหม่ๆก็อาจจะเป็นไฮเกรดแล้วก็เป็นเป็นอาหารกบเฉพาะก็มี แต่ลุงชายก็ให้ไฮเกรดผสมอาหารกบ
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ น้องเป็นตัวจิ๋ว ข้างล่างเราก็จะเลี้ยงปลานะคะ
ข้างล่างเราปล่อยไว้นี่วันนี้ปล่อยยี่สกไทย
ปลายี่สกไทยเอาไว้
แล้วก็ว่าจะปล่อยไอ้นี่ด้วย
แต่ห้ามปล่อยปลาช่อนนะทุกคน
อ่าห้ามปล่อยปลาช่อน
<laughs> น้องกินกบแน่นอน
กินหมด ว่าจะปล่อยปลาสลิดไปด้วย
ใช่ แล้วต้องเอาไซส์เล็กๆด้วยกันนะทุกคน ถ้าว่าเราเอาไซส์ปลาช่อนแบบตัวเท่าแขนมาเลี้ยงข้างล่างเนี่ย
หมด
ไม่เหลือแน่กบอ่ะ น้องกินกบด้วย ชอบกินกบเลย นี่นะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ ตามศูนย์ของกรมประมงหลายๆที่นะจะมีเพาะพันธุ์ แต่ว่าบ้านเราใกล้สุดก็คือท่าม่วง
ใช่
จังหวัดกาญจนบุรี เผื่อใครอยากหาลูกพันธุ์ปลาลูกพันธุ์กบนะคะ ก็ลองติดต่อไปที่กรมประมง ศูนย์ประมงที่จังหวัดตัวเองได้
ใครจะเลี้ยงเอาไว้กินก็ได้เนาะเป็นโปรตีน
ใช่
ไว้กินไว้ทำกับข้าวเอง
วันนี้ป๊าป๊าก็ได้พันธุ์ปลามาหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งปลาทับทิม ปลาสลิด แล้วก็ปลาสวาย
ปลาหมอ
ปลาหมอชุมพร แล้วก็ได้ปลาประจำจังหวัดกาญจนบุรีมาด้วยก็คือ
ยี่สกไทย
ปลายี่สกไทยนะคะ นี่คือปลาประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ถ้าใครมาเมืองกาญก็จะเห็นมีรูปปั้นอยู่ตรงถนน อ่า ตรงหน้าเมืองเนาะ
หน้าเมือง
ตรงท่าน้ำหน้าเมือง
เส้นเส้นลงท่าน้ำ
แล้วก็ ตามถนนก็จะมีป้ายบอกทาง มีเสาไฟ เป็นน้องปลาชนิดนี้ก็คือปลายี่สกไทย ที่แพรเราเคยเลี้ยงไซส์เป็นสิบสิบโลแล้วทุกคนแต่น้องก็โดดหนีไปเลย
โดด โดดไปโดดเก่ง หน้าน้ำแดงนี่แหละ พอน้ำขุ่นๆมามันโดดเลย
<laughs> น้องโดดหนีไปก็ถือว่าเราปล่อยน้องไป
ไม่ปล่อย
เนี่ย ต้องพูดผิดน้องปล่อยตัวเองไป
หลายปีนะ หลายปีเหมือนกันนะกว่าจะได้สิบโล แต่ยี่สกไทยเนี่ยพอเลี้ยงในกระชังแล้วเนื้อมันนุ่มนะ
นี่
เนื้อมันไม่แข็ง ไปกินที่ร้านครัวสุริยานั้นเขาได้ปลาแม่น้ำได้มาจากทางแม่กลองอ่ะ อันนี้ตัวสวยเนาะ
อันนี
มันอยู่น้ำขุ่นไง้
ของกรมประมงที่ท่าม่วงนะคะ
ท่าม่วง
อันนี้ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวสิบบาท
จริงๆ เราหนูเคยกินแต่ที่ร้านอาหารนั่นแหละ ในธรรมชาติหนูก็ไม่เคย
อ่า ธรรมชาติที่บ้านเราเคยกินทีแต่เนื้อมันนุ่ม
หรอ
เนื้อไม่แน่น เนื้อไม่แข็ง
คนรับเนื้อกัน
ปลาปลาแม่น้ำมันจะเนื้อแข็ง
เพราะว่าเขาว่ายน้ำทวนน้ำอะไรบ้าง
ใช่ มันมันต้องว่ายน้ำทวนทวนน้ำออกออกกำลังกายตลอด
ปลาแต่ละที่ก็อาจจะรสชาติ
อ่า แตกต่างกัน
ต่างกัน
ปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติ
เนื้อสัมผัสต่างกันเนาะ
ความแน่นความอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเลย รู้เลย ขณะที่เรากินก็ตัวเป็นสิบโลนะ แต่ว่าเนื้อเนื้อมันจะนุ่มๆ ก็เหมือนปลาทับทิมอะเรามาเลี้ยงให้อาหารแล้วไม่อยู่ในที่สัตว์ว่ายน้อยออกกำลังน้อย เนื้อมันก็จะนุ่มเหมือน ถ้าเปรียบก็เหมือนไก่เนื้อกับไก่บ้านอะ
ค่ะ ต่อไปปลาสลิดค่ะ
เดี๋ยวปลาสลิด
เอาไปใส่ข้อกบน้อย
ตัวสุดท้าย เอาไปใส่กบน้อยเพราะว่ากบยังเล็กอยู่ให้มันกินเศษอาหารที่กบกิน เพราะมันต้องให้อาหารเม็ดเล็กอยู่แล้วกบ
สลิดก็เราเลี้ยงเห็นผลนะคะ เราเลี้ยงทำอาหารขายไปหลายเมนูแล้วเนาะมีทั้ง
ได้กินอ่ะ คนชอบกินแกงป่า
แกงป่าทอดเนาะ พวกทอด พวกแกงป่า แต่ส่วนมากคนมาสั่งที่แพรเราชอบสั่งแกงป่ากัน
แกงป่าแต่ลุงชายชอบกิน
ทอด
แดดเดียวใส่เกลือแดดเดียวทอดอร่อยดิชอบกิน ชอบกินมันหอมดิ ชอบกินปลาสลิด
แล้วก็ว่าจะทำกะทิต้มข่า
เมื่อก่อนนะชอบต้มกะทิ ต้ม ต้มกะทิ
ต้มกะทิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปลาสลิด
ต้มกะทิเมื่อก่อนคุณย่าอยู่คุณย่าทำให้กินเลยชอบกินป้าป๊าชอบกินปลาสลิดต้มกะทิมันหอม
แต่ยังไม่ได้ทำสักที
ไม่ทำสักที
น้องหันหน้ามาสิ
โอ้ตัวน้อย ตัวน้อยมากเลย
สลิดน้อย
ตัวน้อยตัวน้อย ตัวละบาทห้าสิบ
อันนี้ปลาสวายเราจะอนุบาลไว้เพื่อเอาไว้ปล่อยนะคะ
เอาไว้ปล่อย
อาจจะทยอยปล่อยเนาะ
เพราะ
อาจจะแบบเวลาลูกค้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่า
เราก็ทยอยปล่อยไปเรื่อยๆไปชุดๆไป
คือไม่ไม่ไม่เยอะมากหรอก เพราะว่าถ้าปล่อยมากมันจะหนาแน่น เพราะมันไม่ไปไหนเนี่ย
มันอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้เลย
ให้อาหารไม่หวัดไม่ไหวเลย
อ่า ปล่อยตอนปล่อยไปตัวโลกว่า ตอนนี้ตอนตอนนั้นน่ะมีสี่โลสามโลแล้ว
อันนี้ก็คือพ่อแม่ ไซส์นี้ก็คือไซส์พ่อแม่นะคะนี่
พ่อแม่แล้ว
เราก็จะเลี้ยงไว้ใต้กบแบบนี้แหละ เอาไว้ เอาไว้ช่วยทำความสะอาด
ไว้กินเศษอาหารที่เหลือ โอ้โหน้ำมันขุ่นมากเลยเขาคงให้เหยื่อไปแล้ว อืมว่ายใหญ่เลย
อืมไปแล้ว
ตัวละบาทห้าสิบ
เดี๋ยวเราก็อนุบาลไว้ก่อนสักระยะหนึ่งเนาะ ปีที่รุ่นนู้นเราอนุญาตไว้
แล้วแต่สี่ห้าเดือน
อนุบาลปีหนึ่งเลย
ปีหนึ่งเลยอะจนตัวละโลประมาณโลครึ่งอะ ถึงปล่อยไป กลัวมันปล่อยเล็กกลัวโดนไอโดกินตอนนั้นไอโดมันเยอะ ปล่อยตัวใหญ่หน่อยตัวเจ็ดแปดขีดโลก็ค่อยชั่วหน่อย แล้วมันใหญ่แล้วมันก็ไม่ค่อยอยากไปไหนมันชิน
พี่เขามัดดีมาก
อืมมัดแน่นมาก
ดึงไม่ออกเลย กบพวกนี้กินลูกมะนาวด้วยนะคะทุกคน
เออมะนาวหล่นมันกิน
เราเคยปลูกมะนาวไว้ตรงคอกเก่าเขาอะ เออ วันนั้นเราเอามาทำให้ลูกค้า
มะนาวมันหล่น
มีลูกมะนาวลูกเริ่มเลย
ผมมะนาวคงหล่นลอยไปแล้วมันโดดมันคงงับเลย มะนาวหล่นลงไปนะ
แต่น้องไม่ค่อยร้องนะเนี่ย จริงๆนี่กบพวกนี้อยู่หน้าห้องอ้อมเลยอะ
ต้องให้อาหาร
ไม่ค่อยได้ยินเสียงหรอก
ต้องให้อาหารมันจะร้องตอนตอนให้อาหาร กับหน้าฝนฝนตกใหม่ๆนะเริ่มหน้าฝนนะมันจะร้อง
น่าจะ ไปแล้ว สวาย